อืม เออ ครับผม ครับ สุดหล่อ ครับด้วย เออ กินหญ้าไหมเนี่ยอย่าดื้อหลาย ฮะกินไหมหญ้าน่ะ อืม ครับผม สวัสดีครับ อืมเจ้าหนูน้อย เอา กินกินไปกินแล้วก็อย่าดื้อ โอเค อย่าซนนะเราอ่ะ อืม